ข้อ สี่สิบสี่ จากรูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี มีพื้นที่กี่ตารางหน่วย อ่ะ เดี๋ยวเรากลับมาดูรูปนะ เรามาดูช้อยกันก่อน ช้อยข้อหนึ่งบอกว่า ยี่สิบ ตารางหน่วย ข้อสองบอกว่า ยี่สิบสี่ ตารางหน่วย ข้อสาม ยี่สิบห้า ตารางหน่วย และข้อสี่ สามสิบ ตารางหน่วย อ่ะ เราก็มาดูข้อมูลกันเลย น้องทุกคนจะต้องรู้นะว่าวิธีในการหาพื้นที่สามเหลี่ยมมีค่ามีสูตรยังไง พื้นที่สามเหลี่ยมมีสูตรว่าเศษหนึ่งส่วนสองคูณฐานคูณสูงถูกไหม หรือมีค่าเท่ากับเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของผลคูณของด้านประกอบมุมฉาก ด้านประกอบมุมฉาก ซึ่งสามเหลี่ยมรูปนี้เป็นสามเหลี่ยมที่เป็นมุมฉากพอดีถูกไหมเห็นไหมฟึบถามว่าจากจุดนี้ถึงจุดนี้มีค่ายาวเท่าไหร่เอ่ย อันนี้คือเลขหนึ่งถูกไหม อันนี้คือเลขสิบเอ็ด จากหนึ่งไปถึงสิบเอ็ดก็ต้องยาวแค่สิบ ส่วนด้านนี้ล่ะ อันนี้คือเก้า อันนี้คือสองถูกปะ ชั้นเก้าลบสองก็เหลือเจ็ด อันนี้ก็คือความสูง เพราะฉะนั้นถ้าน้องอยากรู้ว่ารูปสามเหลี่ยมรูปนี้มีพื้นที่เท่าไหร่ ก็คือพื้นที่คือเศษหนึ่งส่วนสองคูณผลคูณของด้านประกอบมุมฉากก็คือคูณสิบคูณเจ็ดตัดกันเลยสองเหลือห้าถูกปะ เพราะฉะนั้นพื้นที่ของสามเหลี่ยมรูปนี้ก็คือเจ็ดคูณห้าคือสามสิบห้าตารางหน่วยนั่นเอง ซึ่งสามสิบห้าตารางหน่วยตรงกับช้อยไหนเอ่ย ไอ้ขอโทษทีนะตรงนี้ อ๋อ ขอโทษทีตรงนี้เป็นเจ็ดขอโทษทีค่ะ ตรงนี้เป็นเจ็ดลบสองเหลือห้านะตรงนี้ เพราะฉะนั้นถ้าตรงนี้เหลือห้าตรงนี้ก็เหลือแค่ห้าเองถูกไหมชั้นพื้นที่ของข้อนี้ไม่ใช่สามสิบห้าคือยี่สิบห้าต่างหากขอโทษนะ ชั้นข้อนี้ก็เลยต้องตอบข้อสามซึ่งมีความสูงเท่ากับ ซึ่งมีพื้นที่เท่ากับยี่สิบห้าตารางหน่วยนั่นเองค่ะ